เอ้ยจอร์จฉันละเหนื่อยจังเลย พี่เลี้ยงในสถานรับเลี้ยงเด็กวันเนี้ยไม่ค่อยมีเลยอะเราต้องคอยดูแลเด็กคนเดียวตลอดเวลาเลยเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจริงๆ เฮ้ยขอออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างดีกว่า พี่ฝน อะไรเหรอจอร์จ อืมจอร์จคิดว่าเราน่าจะออกไปสูดอากาศข้างบนนะ เออเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะจอร์จ เออไฟระยิบระยับอาจจะช่วยเราได้ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นสถานที่ใหม่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะจอร์จ เฮ้ยจริงๆด้วย ดูสิ เฮ้ยเอาเดี๋ยวก่อน
อ้าว คุณพยาบาล
เอาคุณหมอเอกเหรอ
อ้าวว่าไงคุณพยาบาลฝน
ขึ้นมาทำอะไรบนนี้อ่ะ
โอ้ผมขึ้นมาพักข้างบนน่ะ อากาศข้างบนดีนะเนี่ย
เออพยาบาลก็ขึ้นมาพักข้างบนเหมือนกัน ข้างล่างวุ่นวายน่าดูเลยอะตอนนี้เวลาพักก็เลยขึ้นมาสูดอากาศ ว่าจะแอบงีบสักหน่อยด้วย
<laughs> จะมีเวลาพอให้งีบขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าข้างล่างน่าสงบดีแล้วนะ
อืม เด็กๆเข้านอนแล้วก็ได้พักผ่อนนิดนึงอะนะ
อากาศดีนะเนี่ย ลมเย็นโชยมาเลยอะ
อืม เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาสร้างประภาคารวันๆทำแต่งานไม่ได้มาดูอะไรเลยเนี่ย
ใช่ใช่สวยน่าดูเลยนะ ดูสิ
อืม
ทะเลก็สวยสวย
เนี่ยคุณพยาบาลดูสิ แต่ว่าทะเลเราเห็นสั้นไปหน่อยเนาะ เพราะว่ามันมืดอ่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออเดี๋ยวก่อนคุณหมอเอก ดูเหมือนว่าตอนนี้นะ จะมีเด็กที่ป่วยข้างล่างด้วยล่ะ
อืม นี่ก็ใกล้เวลาลงไปตรวจแล้วนะ เฮ้ย ได้พักกันแป๊บเดียวเอง
เอ้ยคิดแล้วเหนื่อย โอเอโอเอ น้องเอมมี่น่ารักจังเลย ดูซิไหนขอดูหน่อย มีอาการป่วยตรงไหนหรือเปล่านะ ไม่น่าจะมีนะ แต่ว่า ตัวอุ่นๆร้อนๆ พาไปให้คุณหมอเอกดูอาการหน่อยดีกว่า ไม่เอานะคะ เอมมี่กลัวค่ะ เอาหน้าเอาหน้านิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะ โอเอโอเอ พาไปแป๊บเดียวละจ้า ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง คุณหมอคะ คุณหมอ
อ้าว คุณพยาบาลพี่ฝน
คุณหมอออกมาข้างนอกนี้หน่อยค่ะ
เป็นยังไงครับผม
ดูเหมือนว่าน้องเอมมี่อะค่ะ เขาจะป่วยนิดหน่อย
อ้าว เอมมี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ดูสิ ตัวร้อนๆนิดหน่อยนะคะ
อ๋อ เป็นยังไงล่ะเนี่ยฮะ
เอา เอาแวะเอาแวะเอมมี่ไม่ป่วยค่ะ อืม นิดนึงนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวคุณหมออุ้มน้องเอมมี่นะ
อืม อ่า มามาน้องเอมมี่ เป็นยังไงมั่งเนี่ย โอ้
เอาเอาแวะเอาแวะ
ดูเหมือนว่าน้องเอมมี่จะไม่ได้ป่วยนะ แต่ว่าทำไมตัวอุ่นๆกันนะ งั้นเดี๋ยวคุณหมอพาไปเช็คที่เตียงดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวพยาบาลจะช่วย
อ่ะไปไปไปเดี๋ยวเตรียมเตียงให้ผมหน่อยนะ
เตรียมเตียงนะคะ อันนี้ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาละ เดี๋ยวขอเช็คดูหน่อยนะครับ นี่ โอ้
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวนะ ก็ปกติดีนะ อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ
หรือว่าน้องเอมมี่เขาจะเล่นเยอะเกินไปตัวก็เลยร้อนๆคะเนี่ย
อืม คุณหมอว่าน่าจะเล่นมากเกินไปไม่ได้พักผ่อน เหมือนจะร้อนในข้างในด้วยแหละ มีตุ่มๆด้วยนะต้องระวังนะเนี่ย
โอ้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณพยาบาลจะพาไปป้อนนมแล้วก็พาไปอาบน้ำนิดหน่อยให้ตัวแบบคลายร้อนก็แล้วกันนะคะ
อ่างั้นเดี๋ยวหมอฝากเอมมี่ด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลย
อ่า นี่นะ
โอเอโอเอน้องเอมมี่ไม่ร้องนะจ๊ะเดี๋ยวคุณพยาบาลจะพาไปอาบน้ำนะจ๊ะ เอมมี่หิวนมหรือเปล่าเดี๋ยวไปชงนมก่อนนะ นี่ ชงนมแป๊บหนึ่งนะเอมมี่นะ หิวนมจังเลยหิวนมจังเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งได้แล้วล่ะ กินนมนะจ๊ะ อร่อยจังเลยค่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะจ๊ะ อ้าวน้องเอมมี่ร้องไห้ทำไมจ๊ะไหนๆขอดูหน่อยสิอ๋อ ผ้าอ้อมเต็มนี่เอง เอาล่ะเดี๋ยวคุณพยาบาลจะพาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะอ้าวแล้วเดี๋ยวก่อนเด็กคนนี้มาจากไหนเมื่อกี้กำลังจะไปหาคุณหมอเอกพอดีหันหลังมาแป๊บเดียว เด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
ฮะ
นี่ใครเนี่ย
คุณพยาบาลไง
คุณพยาพยาพยามาร
ใช่แล้วคุณพยาบาลเอง
คุณพยามารมาทำในแถวเนี่ย
เอ้าก็เป็นคุณพยาบาลมาคอยรักษาเด็กๆไงจ๊ะ
เอาแล้วนั้นร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ๋อเออลืมไปเลยต้องรีบไปเปลี่ยนผ้าอ้อมอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวคุณพยาบาลมาตามตามคุณพยาบาลมาดีกว่าคุณพยาบาลไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
ฮะ
ตามมานี่เร็วตามมานี่เร็ว
แม่ไม่ให้ตามคนแปลกหน้าเนี่ย
ไม่ใช่คนแปลกหน้าสักหน่อยตามมาเร็วเข้า
อืม เดี๋ยวเอารถก่อนเมื่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะจ๊ะ
ได้ยศแล้วอ่ะ
เอาละ
ได้ยศแล้ว
เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว
ได้ยศแล้วมาแล้ว
จึ๊บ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  เอาละเอมี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเอโอเอโอเอไม่ต้องร้องนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นหลังก่อนแล้วคนนี้ล่ะอาการเป็นยังไงบ้าง
หิวนิดหน่อย
หิวเหรอ อ่ะไหนขอดูหน่อยสิ อืม หิวงั้นเหรอ
อยากกินลูกอมอ่ะ
อยากกินลูกอม แต่ว่าลูกอมมันทำให้ฟันผุนะ
เออกินนิดเดียวแล้วก็แปรงฟันไง
อยากกินงั้นเหรอ
ใช่อ่ะจะเอาลูกอม
เอาลูกอมเหรอ อ่ะได้ได้ได้นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามีลูกอมขายหรือเปล่า
เอาอมฉายยุงอมฉายยุง
เอาลูกอมสายลุงเหรอ
มีเปล่าอ่ะ
มีอันนี่ไง
อ่าลูกอมโหฉี่ไม่สวยเลย
อ่ะนี่ไง นี่ไง นี่ไง กินข้าวนะ กินข้าวนะ
อ๋อ
อร่อยไหม
เอาทำไมไปกินเอง
ไม่ได้กินเองสักหน่อย ให้หนูกินนั่นแหละ
ฮ่าเอาเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่จะเอาใหม่
หิวนมกันแล้วใช่ไหมเนี่ย จะเอาใหม่อีก เอาใหม่ อ่ะ อยู่ไหนล่ะ
หนูเนี่ย
อยู่นี่เหรอ อ่ะ เดี๋ยวนั่งลงไปก็แล้วกันนะ นั่งเป็นเพื่อน
อ่าขอกินมั่งจี
อ่ะ กินสิ กินสิ อ่ะป้อน
โอ
ป้อนป้อน
้ อ๋อ อร่อย
เป็นไงมั่งล่ะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยดีนะ เดี๋ยวขอไปชงนมก่อน
อร่อยอร่อย
ดูเหมือนว่าเอมมี่จะหิวนมอีกแล้วล่ะ
โอ้เอมมี่นี่ขี้หิวจังเลยหิวแล้วหิวอีก
เฮ้ย ก็เอมมี่เป็นเด็กนี่นา เอมมี่ก็หิวว่ะ
อืมนะคุณพยามาร
อะไรหรอ
ไอตัวเขียวๆข้างๆนี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวไหนเขียวๆ
เนี่ยเกาะอยู่ตรงหัวไหล่เนี่ย
จอร์จไง
จอร์จเหรอจอร์จเป็นจิ้งจกเหรอ
จอร์จไม่ใช่จิ้งจก จอร์จเป็นไดโนเสาร์ จอร์จเป็นเพื่อน
เอาแต่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปต้องหกสิบห้าล้านปีแล้วนี่นะ
เอ๊ะ ทำไมป้อนไม่ได้เนี่ย
ยังไม่หิวไงต้องจะป้อนใครอ่ะ
ป้อนเอมมี่ก่อนดีกว่า นี่เอมมี่หิว
อ๋องั้นเขาไปเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า
ไปเล่นที่ไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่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 
จะทำอะไร
อยาก
จะทำอะไร
อยากไปเที่ยวข้างนอกข้างนอกมีที่เที่ยวใหม่ด้วยเห็นนะ
จะไปเที่ยวข้างนอกเหรอ
นี่นี่นี่เปิดตู้ให้หน่อยเปิดตู้ให้หน่อย
เปิดตูไหน เปิดตูไหน
ตู้นี้ตู้นี้ตู้นี้
ตูนี้เหรอ โอ้ยทำไมวุ่นวายจังเลยเนี่ย
จะไปปิดทำไม
เอาแล้วเมื่อกี้ก็เปิดแล้วทำไมไม่ออกไปล่ะ
เอาไม่รู้อ่ะนู่นไงนู่นอ่ะปูนปูนปูนนั่นน่ะ
ไปเที่ยวไหน เที่ยวไหนปูนปูนน่ะ
หน้าเสาแดงๆขาวๆน่ะจะไปเที่ยวอ่ะ
เสาแดงๆขาวๆ โอ้ยน่าเหรอ ประภาคารน่าเหรอ
อยากไปเที่ยวจังเลย
อืม ถ้าอยากไปเที่ยวอ่ะ ต้องสัญญาก่อนนะว่าจะไม่ซนน่ะ
โอ้ยไม่เคยซนมาก่อนเลยนะจะบอกให้
จริงๆนะ เดี๋ยวตกลงมานะ แขนขาหักนะ
ไปเลยเร็ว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 
แย่จริงๆเลยพาเด็กเลี้ยงมาเนี่ย
เออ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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วแล้วจะขึ้นไปยังไงอ่ะมันสูงเปล่าวะ
มันก็ต้องสูงอะสิ ประภาคารที่ไหนไม่สูงล่ะ อยู่แค่ข้างล่างก็พอมั้ง
อยากขึ้นน่ะจุงสูงจุงสูงอ่ะจุงสูงเนี่ย
โอ้ยสูงสูงไม่ไหวหรอกจุงจุงไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
มันสูงเกินไปไง
โอ้ขอขึ้นไปหน่อยจี
ไม่เอาล่ะ เดี๋ยววางเอมมี่ไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
อืม
เดี๋ยวป้อนอาหารเอมมี่ก่อนสงสัยจะหิวจัด
ไม่ค่อยหิวนะ แต่ว่าถ้ามีนมไม่กินก็ดีเหมือนกันอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ป้อนอาหารเอมมี่ก่อนงำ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 อ่ะ
ไม่ป้อนแต่เอมมี่อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเอมมี่เอมมี่ไปเล่นอะไรแถวนี้ก่อนดีกว่า
ดูดิน้ำลายยืดแล้วอ่ะ
ถ้าปล่อยไว้ในนี้คงไม่ดีแน่นอนเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอมมี่นั่งตรงนี้นะ อ่ะ เอมมี่นั่งเล่นตรงนี้นะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปมานี่เอาดู อ่ะเอมมี่นั่งก่อน มานี่มานี่
เฮ้ย มีเบ็ดตกปลาด้วย
อย่าเพิ่งไปเล่นเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนว่าอาการเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไงอ่ะ แค่หิวนมอ่ะ
น้ำลายยืดแล้วเนี่ย
หิวนม หิวนมอ่ะ หิวนมอ่ะ
หิวนมเหรอ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวชงนมให้กิน
อยากได้นมช็อกโกแลตอ่ะ ไม่เอานมจืดได้เปล่าอ่ะ
ไม่มีนมช็อกโกแลตอ่ะไม่มี
โห
มีแต่นมจืด
ก็อยากกินนมช็อกโกแลตมั่งอ่ะ
อ่ะกินเข้าไปกินเข้าไป
อืม ก็พอได้นะ แต่จริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นรสกล้วยก็ดีเหมือนกันนะ
เออเออแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยแย่แล้วเอมมี่ เอมมี่ เอมมี่จ๋า โอ้ยเอมมี่หลับแล้วเนี่ย
เอมมี่ง่วงนอนเหรอ ข้างบนมีที่นอนเปล่าไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเอมมี่มานี่แล้ว โอ้ยอุ้มเอมมี่ไม่ได้อีก เอมมี่เอาลงไปก่อน ลงไปก่อนเดี๋ยวอุ้มเอมมี่ก่อน
ถ้าทางเอมมี่จะง่วงนอนจริงๆนะเนี่ย
โอ้ โอ้เอมมี่ง่วงนอนแล้วนะเนี่ย โอ้เอมมี่ง่วงแล้วตามมาแล้ว
ไปยังไงอ่ะ
เราอะชื่ออะไรนะเราอะ
ฮะ ชื่อเอกอ่ะ
เอาเอกเอกตามมาก่อนเร็ว เดี๋ยวพาเอมมี่ไปนอนก่อน
ว่าอยากขึ้นข้างบนสูงๆอ่ะ
เอมมี่นอนในนี้นะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย มีถ้วยรางวัลด้วยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย แย่แล้วสิ ดูเหมือนว่าจะมีไข้นะเนี่ย
มีนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยทำไงดี
ง่วงนอนแล้วอ่ะ
ง่วงนอนแล้วเหรอ
เออ เราง่วงนอนแล้วอ่ะ
อืม ไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ ห้องน้ำปวดไหมไม่ปวด
ไม่อ่ะ ไม่ปวด
ง่วงนอนแล้วใช่ไหม
อืม ง่วงนอนแล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะไปนอนก่อนไปนอนก่อน แล้วไม่ลงล่ะ ลงไปสิ อ่ะ
โอ้ย
หลับยัง
ให้นอนเลยใช่เปล่า
ให้นอนเลยให้นอนเลยพยาบาลก็อยากพักมั่งแล้วเนี่ยเหนื่อย
โอเค งั้นพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ คุณพยาบาล
อ่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้ะ โอ้ย
เออ
เหนื่อยจังเลย เอมมี่ เอมมี่นอนไปก่อนนะ เฮ้ย เป็นพยาบาลที่เนสเซอรี่นี้ เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย